พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 6 ข้อที่ 27 ถึง 28 บันทึกว่า เราได้กระทำให้เจ้าเป็นผู้ลองและผู้ทดสอบ ท่ามกลางประชากรของเรา เพื่อเจ้าจะทราบและลองพฤติการทั้งหลายของเขา เขาทั้งหลายมักกบฏอย่างดื้อด้านทั้งสิ้น เที่ยวนินทาเขาไป เขาทั้งหลายเป็นทองสำริดและเป็นเหล็ก เขาทุกคนประพฤติเลวทรามทั้งนั้น ข้อคิดจากพระวจนะ บททดสอบจากพระเจ้า 1. พระเจ้าจะส่งคนหรือเหตุการณ์มาทดสอบระดับจิตวิญญาณของเราเสมอ เช่น ทดสอบพฤติกรรม ทดสอบการเชื่อฟัง ทดสอบการควบคุมวาจา และทดสอบความยำเกรงพระเจ้า 2. จุดประสงค์ของการทดสอบก็เพื่อให้เราเป็นทองแท้ของพระเจ้า มีชีวิตที่มีคุณ มีชีวิตที่มีค่า 3. ถ้าเรายังไม่ผ่าน ชีวิตของเราก็เป็นแค่ทองแดงและเหล็ก คุณค่ายังไม่สูง ต้องสร้างต่อไป ต้องทดสอบต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ